Hello my friend อ่าคุณคริส คริสติน่าใช่ไหม คริสติน่า คริสติน่า สวัสดีค่ะ Thank you my friend Vaccine tilapia Thank you so much. ปลาหมอคางดำค่ะทุกคน นี่คือปลาหมอคางดำนะคะ อยู่ที่คลองบางมดนะคะกรุงเทพ วันนี้ปลาเยอะนะคะ อยู่ใกล้ๆเราเอง อยู่ไกลก็มีนะ นู่น อยู่ไกลๆเราก็เต็มเลย แต่ว่ามันจะย้อนแสงหน่อย ดูใกล้ๆชัดดีเนาะ อุ้ยปลา พออาปลา ขอบคุณสี่เลิฟนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ jasmine tim นะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ ลงแต่คลิปอย่างเดียว วันนี้ก็เลยขึ้นมาไลฟ์นิดนึงนะ ไลฟ์ไม่นานนะคะทุกคน สิบนาที สิบห้านาทีประมาณนี้นะคะ นก นกมานะ พอนกมาปลาก็ตื่นตกใจ แล้วก็แวบหายไปภายในพริบตา <laughs> แล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ เริ่มขึ้นมาใหม่แล้ว พี่ตัวเล็ก <laughs> พี่ตัวเล็กบอกไปบ้านไหนก็เจอแต่จานแตน แม่น้อง แม่น้อง ขอบใจจ้า ก็ไลฟ์ให้จัสมินสักสิบห้านาที ประมาณนี้ ว่าเขาไม่ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย อาจารย์ทีมบางมด <laughs> ใช่ อาจารย์ทีมบางมด เขาขายของอยู่นู่น อยุธยาน่น แต่คน แต่มาไลฟ์ถึงบางมดเลยนะ อยู่คนละฝั่งเลยอะ อยู่คนละฝั่ง <coughs> บางทีจารย์ทีมเขาอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะ ก็มีหนูเข้าไปกด กดหัวใจให้อาจจะไม่ได้พิมพ์อะไรมากมายเนาะ ไม่ว่างหรอกเจ้านั้นน่ะ เขาไม่ว่าง เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนเมล เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนรหัสนู่นยึดเลย หนูจะยึดบ้านหลังนี้เลยพี่ตัวเล็ก ตอนนี้เขามีเหรียญอยู่ยี่สิบกว่า หนู เดี๋ยวหนูยึดเอาหมดเลย ไม่ใช่มาจอบฟังด้วยล่ะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆ ดูปลาตาโตๆ ตาสวด ปลาตาสวด ยึดยึดยึดเนาะพี่ตัวเล็กเนาะ หนูก็ไม่ต้องสร้างบ้านแตนมาต่อยแล้วเนาะ หนูยึดบ้านหลังนี้แทนเลยเนาะ น่าจะดีนะ เจ้าของไม่อยู่ยึดบ้านเลย ว่างั้นแหละ ตัวเล็กดูคางปลาดิดำ ตาก็สวด คางก็ดำ ดู เมื่อยท้องจะจะหิวเข่า มันเป็นเมื่อยเมื่อยท้องยังไงก็ไม่รู้ คลิปคลิปโอเค เดี๋ยวดูถ่ายให้พี่ตัวเล็ก เดี๋ยวไลฟ์ให้จัสมินอีกสักห้านาทีก่อน ห้านาที เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ พูดถึงคลิปคลิปเนี่ยคิดถึงลุงคำลาเนาะ จันเต้นสองคลิป อืม ลุงคำลาเขาจะ วันนี้สองคลิปนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายแล้วก็ส่งให้แก ไปพูดไปแล้วก็นึกถึงแกอยู่ ใช่ใช่ แกสบายแล้ว แกไม่บอกคลิปหรอก แกจะบอกว่าจ้าแต้ปลาสองตัว เขาจะบอกว่าปลาสองตัว เราก็จัดให้แกสองคลิป พี่ตัวเล็กเอาปลากี่ตัว สองตัวเนาะ มันก็จะได้แต่มุมอย่างนี้แหละ มุมไกลๆมันก็ไม่ได้หรอก มันนี่ มันไม่สวย ถ้าได้ก็คือได้มุมใกล้ๆอย่างเงี้ย
เยอะอ่ะเยอะกว่าเดิมเนี่ย ชอบอยู่ฝั่งนี้ด้วย
มีคนมา มีคนมาปลาก็เลยหาย <laughs> เอาใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ อีก อีกสองนาทีนะคะ อีกสองนาที ขอบใจแม่น้อง ขอบคุณพี่ตัวเล็ก อีกสองนาทีนะคะ พี่ตัวเล็กไปดูความ ความแบบ ทุลักทุเลในการปอกทุเรียนหนูกับพี่แมวสองคน พี่ตัวเล็กไปดูนะมันตลกจังๆ มันหาวิธีปอกไม่ได้อ่ะ คนก็ปอกเก่งๆ ทุเรียนมันก็ลูกใหญ่ใหญ่ ถ้าลูกเล็กๆอ่ะ พอ พอปอกได้อยู่ มันจับถนัดมือไง พอลูกใหญ่มันจับไม่ถนัดอ่ะ กอกอดูก็ได้ ทุลักทุเลมากเลยกับพี่แมวอ่ะ อู้ อีกหนึ่งนาทีนะคะ อีกหนึ่งนาที เราจะถ่ายคลิปแนวนอนให้ จานทิมด้วย เพราะเขาไม่ค่อย มีแต่มี มีแต่คลิปช็อต เขาไม่มีคลิปยาว ขอบคุณค่ะ ครบสิบห้านาทีแล้ว ขอบคุณพี่ตัวเล็ก แม่น้องเล่ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเด้อ พี่ตัวเล็ก แม่น้องเล่ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย <coughs>